อากาศร้อนๆแบบนี้ถ้าไม่มีตัวช่วยดีๆผมบอกได้เลยว่าทรมานนะครับนี่คือพัดลมพกพาของ Goojodoq นะครับความเร็วสูงสามารถปรับระดับได้ถึงหนึ่งร้อยระดับปรับที่ตรงนี้และก็สามารถมองที่จอ แอล อี ดี ได้ตรงนี้นะครับเสียงของเขาเงียบมากจนสามารถใช้ตอนนอนได้สบายไม่รบกวนใครนะครับอ่ะเรามาดูคุณสมบัติของเขากันนะครับคุณสมบัติของตัวนี้นะครับเป็นมอเตอร์ไร้แปรงถ่านนะครับอายุการใช้งานยาวนานและก็ใบพัดของเขาตรงนี้จะมีสิบสองใบนะครับแรงลมหนาแน่นและก็เย็นได้เร็วมากมีจอ แอล อี ดี แสดงสถานะชัดเจนตรงนี้นะครับสามารถดูได้สามารถปรับองศาได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาแบบนี้นะครับสามารถตั้งและก็ใช้งานแบบนี้ได้สบายเลยนะครับปรับองศาเย็นสบายอากาศดีมากครับคุณสมบัติที่สำคัญนะครับเป็นพัดลมขนาดพกพาขนาดเล็กนะครับสามารถพกพาไปไหนได้ง่ายได้เลยนะครับนี่นะครับผมจะทำให้ดูนี่แขวนที่คอแล้วก็ สามารถใช้งานแบบนี้ได้เลยนะครับเย็นสบายเลยผมบอกได้เลยนะครับใครที่กำลังมองหาพัดลมพกพาแบบที่เย็นจริงเสียงเบาและใช้งานได้นานตัวนี้คือตอบโจทย์สุดๆนะครับของ Goojodoq ผมปักพิกัดไว้แล้วนะครับที่มุมล่างซ้ายก็ไปกดกันได้เลยนะครับ